โอ้ ฝึกนานบ่ครับนี่ จั่งค่อยผ่าได้แม่นยำแบบนี้นี่
ผ่า ซิมเบิ่งค่ะ
เอา คุณผู้ชมมันบอกว่าให้ซิมเบิ่งเด้อ สิซิมเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อบาดนี้ อ่ะ ครับ อ่ะ มาเบิ่งวิธีการผ่าบักตาลเด้อครับพี่น้อง นี่วิธีการผ่าเอามาจังซี่ก่อนเลยบ่ครับเนี่ย เอา
นี่มันมีอยู่
เออ ปาดหน้ามันออก เอา บาดนี้เฮ็ดจังใดครับบาดนี้ ปึ๊บ โอ้ หม่องหั้นก่อนเลยบ่ครับเนี่ย
สับให้มันลง มันมีกากบาทบอก
สับให้มันลงแบบนี้แล้วก็งัดออก โอ้ นี่คือวิธีการผ่าบักตาลนะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดผ่าบ่เป็นนี่ เบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปผ่าตาลนี่เฮ็ดเป็นเลยครับ หน่วยหนึ่งนี่มันสิมี 3 เม็ดบ่ครับ
ค่ะ 3 เม็ด 2 เม็ดก็มี
โอ้ 2 เม็ดก็มี 3 เม็ดก็มี ส่วนมากนี่สิ 3 เม็ดบ่ครับหน่วยหนึ่ง
ส่วนมากสิมี 3 เม็ด
โอ้ นี่แหละครับวิธีการผ่าพี่น้อง โอ้
ให้เบิ่งกากบาทมันไว้
ให้เบิ่งกากบาทไว้ ตัวนี้แสดงว่ามี 3 เม็ดเนาะครับเนาะ ตัวนี้ โอ้ นี่ครับวิธีการผ่าบักตาลครับพี่น้องครับ เอา ให้เบิ่งความชำนาญของเพิ่นในการผ่าตาลเลยครับพี่น้อง โอ้ ตัวนี้มีสองบ่ครับนี่ เอ้า
มันสิคือบักทุเรียน มันสิ
ครับ นี่หนึ่งเมล็ดออกมาแล้ว อ่ะ เอ้า ตัวนี้มีสองเนาะ เอาเรียบร้อย แม่ค้า แม่ค้าอยู่บ้านไหนแม่ค้า
บ้านหนองอึ่งนี่แหละค่ะ
เอา คนบ้านหนองอึ่งนี่บ่นี่ ค่ะ มันอยู่บ้านหนองอึ่ง ราษีไศลเฮานี่เองนะครับพี่น้องครับ อยากมาเฉาะแนวนี้ก่อนเลยบ่ครับเนี่ย อ่ะ นี่แหละครับ วิธีการผ่าตาล โอ้ ฝึกนานบ่ครับนี่ จั่งค่อยผ่าได้แม่นยำแบบนี้นี่
ผ่าซิมเบิ่งค่ะ
เอา คุณผู้ชมมันบอกว่าให้ซิมเบิ่งเด้อ สิซิมเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อบาดนี้ อ่ะ ครับ โอ้ อ่อนๆ เลยครับพี่น้องครับ เอาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ วิธีการผ่าตาล เอาพอแล้วครับ ขอบคุณครับ เอาไปหาขึ้นทางใดครับ คือได้หลายแท้
อันแถวทุ่งนาบ้านเฮานี่แหละค่ะ
แถวราษีไศลเฮานี่บ่ โอ้ เพิ่นผ่านี่ ถือว่าชำนาญนะครับพี่น้องครับ
หน่วยหนึ่งมันก็สิมีสองแน่ สามแน่
ครับ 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 ครับ